ภารกิจของเราคืออะไรหรืออาจจะถามตัวเองง่ายๆว่าหน้าที่ที่เราต้องทํำในโลกนี้คืออะไรถ้าคำตอบก็คือลุกขึ้นมาใช้ชีวิตลุกขึ้นมาสร้างอนาคตและความสําเร็จให้กับตัวเองลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสร้างตํานานหรือเขียน เรื่องราวของชีวิตที่มันสุดยอดที่สุดให้กลายเป็นให้กลายเป็นความทรงจําที่ผู้คนได้กล่าวขานหรือให้ดวงวิญญาณของเราได้จดจําว่าเราคือจิตวิญญาณที่คนพบอิสรภาพและความและความตื่นรู้อย่างแท้จริงในชีวิตด้วยตัวเองภารกิจเหล่านี้เป็นภารกิจที่สําคัญที่สุด สำหรับพวกเราทุกคนใช่หรือไม่ภารกิจที่เราจะต้องสําเร็จภารกิจที่เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์อย่างคนที่อิ่มเต็มอย่างคนที่ fulfill เป็นภารกิจที่เราไม่ต้องไปเป็นมีข้อแม้กับตัวเองเป็นภารกิจที่เราไม่จําเป็นต้องมีข้ออ้างหรือข้อจํากัดอีกต่อไปแต่เป็นภารกิจที่เราที่เราสามารถ ที่จะเติมเต็มหรือ fulfill ที่จะอิ่มเต็มกับชีวิตของเราทุกๆช่วงเวลาทุกๆ p เรียดทุกๆ moment มมน,นั่นหมายถึงการใช้ชีวิตแบบเต็มที่กับชีวิตเต็มคาราเบลและรู้สึกกับชีวิตที่เรากำลังกำลังสร้างกำลังบันทึกหรือขีดเขียนตำนานให้กับตัวเองสร้างกบบระบวนการของชีวิต สร้างกระบวนการของความอุดมสมบูรณ์และความสมําเร็จที่เกิดขึ้นจากที่เกิดขึ้นจากความอิ่มเต็มที่เกิดขึ้นจากความมั่งคั่งลํารวยในข้างในข้างในตัวเราที่เกิดขึ้นจากจากสภาวะที่เรารู้สึกอิ่มเต็มฟูลฟิลไงนเป็นการโปรแกรมจิตที่เราเรียกว่าเป็นการวาร์โคสเป็นกระบวนการของการถอดรหัสของการปลดล็อกจีวิตของการสื่อสารกับจิตใต้สํานึกของการเชื่อมต่อกับพลัง อำนาจอันสุดยอดที่เราเรียกว่าเชื่อมต่อกับจิตเหนือสานึกหรือซูเปอร์คอนชีสเนสกระบวนการนี้จึงเป็นวิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์ควอนตัมที่ทําให้เรารู้ว่าอะไรที่ทําให้เราติดติดยึดอยู่กับตัวเองอะไรที่ทําให้เราติดข้างกับความคิดอะไรที่ทําให้เราให้เราถูกปลอมอะไรถูกปลอมปนด้วยด้วยเชื้อโรคหรือด้วยไวรัสที่มันกําลัง คุกคามระบบจิตวิญญาณหรือชีวิตของเราหน้าที่ของเราคือมีวัคซีนหรือเราสร้างวัคซีนสร้างวัคซีนตามธรรมาชาติเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตัวเราเองสร้างกระบวนการที่เราเรียกว่าอัลอริทึมหรือวิธีคิดที่สุดยอดที่สุดเพื่อลงมือปฏิบัติให้ยอดเยี่ยมที่สุดทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการวาิวัฒที่เป็นวิทยาศาสตร์ของของสตรลับความสำเร็จที่ไม่มีลิมิต ความสำเร็จที่ทําให้เราค้นพบความเป็นซูเปอร์เนเจอรัลหรือสุดยอดมนุษย์หรือความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรากระบวนการนี้จึงเป็นกระบวนการที่พวกเราทุกคนสามารถที่จะเชื่อมต่อกับความสําเร็จแบบไม่มีไม่มีขีดจํากัดอันลิมิตเต็ดพาวเวอร์ power, พลังของของความเป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เราสามารถที่จะโปรแกรมจิตหรือสื่อสารกับสื่อสารกับพลังอํานาจอันยิ่งใหญ่ในตัวเองได้ ซึ่งพวกเราจะได้รู้ว่ากระบวนการนี้สามารถที่จะเริ่มต้นจากการจากการตื่นรู้จากการเปิดชีวิตของจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อทําให้ต่อมไรท่อหรือต่อมไพนิวแกนของเราเชื่อมกับดวงตาที่3หรือพิทูอิตาลีจนเกิดพลังอานาจของความรู้สึกของสติสัมปชัญญะและนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ดเอ็กซ์เพรียนประสบการณ์ของการวาร์ปจุนจิตที่เราทุกคนสามารถที่จะเข้าสู่ กระบวนการของความสําเร็จนี้ได้ด้วยตัวเอง